สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Design by AJPelectronic นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทำนาฬิกาข้อมือนะครับที่เป็นลักษณะของดิจิตอลนะครับ โชว์ตัวเลขบนจอ OLED นะครับหรือ OLED นั่นเองนะครับ ซึ่งนาฬิกาที่ผมทำก็คือเป็นแบบนี้เท่ไหมล่ะครับนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้ปริ้นสามมิตินะครับ ตอนนี้สามารถเซตเวลาเซตอะไรได้อ่ะพอดี แขนหมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนวิธีทำเลยแล้วกันนะครับอันนี้ตัวนี้ทำไม่ยากนะครับ ไปชมวิธีทำพร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มจากการทำแผ่นปริ้นโดยการโหลดไฟล์ที่ผมได้แนบไว้ให้นะครับ มาทำลายปริ้นทองแดง แล้วก็พ่นสีให้สวยงามนะครับ ส่วนอันนี้จะพ่นหรือไม่พ่นก็แล้วแต่ตามต้องการเลยนะครับ ใส่ อาร์ สิบ เค โอห์มจำนวน สาม ตัว ตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุมสวิตช์ ใส่คริสตัล สิบหก เมกะเฮิรตซ์ ใส่ C ยี่สิบสอง พิโคฟาราดจำนวน สอง ตัว ใส่สวิตช์ สาม ตัวเพื่อใช้ในการเลือกคำสั่งควบคุมตัวเลขนาฬิกา จากนั้นเราก็อัดโปรแกรมด้วยบอร์ด Uno นะครับ แล้วก็ถอด ไอ ซี ออกมาใช้งานโดยหันรอยแหว่งไปทางซ้าย แล้วก็เลือกเทปกาวนะครับ หรือเทปพันสายไฟของเรามาตัดแปะบน ไอ ซี เพื่อทำเป็นฉนวนป้องกัน OLED ครับ เราก็ใส่ OLED เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเทปพันสายไฟเราก็จะเป็นฉนวนป้องกัน OLED ไว้นะครับ จากนั้นเราก็ทำปริ้นสามมิติเพื่อที่จะทำกรอบข้อมือนาฬิกาของเรานะครับ โดยการเลือกสีอะไรก็ได้นะครับ ไฟล์ผมได้แนบไว้ให้แล้วนะครับ ทำการเซาะร่องเพื่อที่จะใส่สายข้อมือนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ติดตั้งแบตเตอรี่ให้มันหรือแหล่งจ่ายนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่เท่ากับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ส่วนขนาดก็เลือกประมาณ สอง เซนคูณสาม เซนนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เกินได้นิดหน่อยครับ แล้วก็ใช้เทปกาวสองหน้าติดด้านหลังไว้เพื่อยึดแบตเตอรี่ของเรานะครับ ครับ จากนั้นเราก็นำบอร์ดนาฬิกาของเราประกอบลงปริ้นสามมิติที่เราได้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ทำการประกบด้านหลัง จากนั้นเราก็เลือกน็อตที่มีขนาดเล็กหรือขนาดที่พอดีรูนะครับ ขันให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องขันแรงมากนะครับ ขันให้แนบสนิทก็พอแล้วครับ จากนั้นเราก็มาทำสายรัดข้อมือนะครับ โดยทำจากตีนตุ๊กแก ตัด ตัวที่มันเป็นนุ่มๆนี้ความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นตะขอความยาวประมาณ สิบห้า เซน แล้วก็มาตัดขอบให้เข้ากับกรอบนาฬิกาให้ได้นะครับ จะเอากว้างหรือเอาแคบก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ จากนั้นก็นำสองเส้นมาแปะรวมกัน แล้วก็สอดเข้าไปในกรอบปริ้นสามมิติของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นาฬิกาของเรา ครับหลังจากประกอบเสร็จใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้นาฬิกาข้อมือในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมยึดแขนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูนะครับ ผมจะถอดออกมานะครับ แล้วก็อธิบายการทำงานให้ฟัง ตอนนี้ก็ ถอดนะครับ โอเคนะครับ โอ้เท่ใช่หยอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับการทำงานของมันนะครับอขอซูมนิดนึงนะครับ การทำงานของมันก็จะมีทั้งหมดสามปุ่มนะครับสามปุ่ม ปุ่มซ้ายสุดฝั่งนี้คือปุ่มเซตนะครับ อันนี้ปุ่มปลด ขอไปครับพูดผิด ปุ่มกดขึ้นนะครับ อันนี้ปุ่มกดลงนะครับ หมายถึงตัวเลขนะครับอ่าผมกดครั้งแรกก่อนนะครับ โอเคนะครับ กดครั้งแรกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นเป็นข้างบนของตัวเลขชั่วโมงนะครับ สังเกตว่านาฬิกานะครับ เราจะหยุดเดินนะครับ ก็คือมันจะให้เซตชั่วโมงว่ากันเถอะนะครับ ก็คือเรากดขึ้นตรงนี้ครับ ตรงกลางนะครับ กดขึ้นนะกดเท่าไหร่กดค้างก็ได้ครับ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ กดลง โอเคอ่ะสมมติผมเซตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะเซตนาทีผมกดฝั่งซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค มันก็จะมาอยู่ที่ตรงกลางนะครับ ผมกดขึ้นครับ กดลงครับ โอเคนะครับ ถ้าผมเซตเสร็จแล้วผมก็กดอีกครั้งหนึ่งฝั่งซ้ายนะครับ ตัวแรก โอเค มันก็จะขึ้น AJPelectronic ก็คือใช้งานได้นะครับ หรือเป็น วินาทีนะครับเดินนะครับ ส่วนโค้ดนะครับที่ผมแจกให้ก็คือสามารถอัดได้เลยนะครับ โดยใช้พวกโปรแกรม Burn นะครับ อัดของ Arduino นี่แหละครับนะ ตอนนี้ก็ไม่ยากครับ ยึดน็อตสี่น็อตนะครับ ก็คือฐานจะอยู่ในนี้นะครับ ตามคลิปที่ วิธีทำที่ผมได้ทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ เหนียวแน่นนะครับ ความยาวความกว้างนะครับ ตัวนี้ตัดแต่งเอานะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งาน ได้ดีเลยนะครับ ส่วนกรอบปริ้นนี้ก็เลือกเอาสีตามใจชอบนะครับ ก็ผมมีไฟล์แนบให้ด้วยนะครับ ไฟล์ปริ้นสามมิติของนาฬิกาตัวนี้ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนนะครับ เอาไปทำใส่เล่นดูนะครับ งบประมาณ ตีตามราคาขายปลีกทั่วไปนะครับผมว่าไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือ ไอ ซี ทุกมันมันราคาขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ยินดีด้วยนะครับ พอดีผมซื้อแถวบ้านผมก็ตัวละเป็น สองร้อย แล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีใส่นะครับง่ายๆนะครับ ก็คือเอาด้านนุ่มๆยาวๆเนี่ยพันก่อนเลยนะครับ พันที่แขนเราก่อน นะครับอขออภัยครับพอดีมันหล่น พันที่แขนเราก่อนเลย พันขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุนลงมานะครับ แล้วค่อยปรับแล้วค่อยปรับนะครับ ปรับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะลองเอาไปทำดูนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำชิ้นงานดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ